พี่น้อง ยายออนสิถ่ายเห็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันหัวตะขึ้นพี่น้องพุ้น เต็มทีบเต็มแดนอยู่พี่น้อง โอ้ย พุ้น ป่านี่หมดป่าเลยพี่น้อง มันก็ขึ้นเป็นจอๆ กันอยู่ บ้านเพิ่นจนว่าว้ายเหรอ หิมะลงเหรอ บ้านเจ้าของหัวตะขึ้น แม่นหมดพี่น้อง ไม่ค่อยเว้าเอา แม่นหมด พี่น้อง แต่บ่ได้เว้าเอาเด้พี่น้อง มันก็หลายอีหลี หลายคักหลายแน่ งั้นว่าหลุมใดก็ว่าซั่นมีแต่เห็ด หลุมหม่องใดก็มีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย พ่ออีแม่เอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย มีแต่เห็ด พุ้น เจ้าว่าเห็ดเผิ้ง เจ้าว่าเห็ดอิหยังแน่ พุ้น พี่น้องเอ้ย พุ้น ข้อยบ่ได้เว้าเอาเด้ มีอยู่สู่หลุมพี่น้อง นี่หลุมมันเป็นหลุมนี่พี่น้อง มีอยู่สู่หลุมมาโลด มีอยู่สู่หลุมพี่น้อง เห็ดแดงกับพวกนั้น เห็ดหน้าแหล่กับพวกนั้นพี่น้อง เบิ่งเอา ข้อยบ่อยากเว้า ข้อยบ่อยากพากย์พี่น้องเอ้ย เจ้าว่าเห็ดหยังเป็นเห็ดหยัง หลายคักหลายแน่ เป็นจุ่มเป็นซุ่มเป็นยุมอยู่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ข้อยเว้าเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มันคักมันแน่ เห็ดก็ได้ เห็ดโพดเห็ดเกิน มีแต่เห็ดเด้พี่น้อง ข้อยเก็บเอาก่อนขายาวๆ นี่ เอาขายาวๆ พี่น้อง มีแต่เห็ดทั้งนั้นเด้พี่น้อง เห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดป่าหมดนี่พี่น้อง แม่นหมด เอาตั้งแต่ขายาวมันพี่น้อง หัวแต่ขึ้นแหม มันหัวแต่ขึ้นพี่น้อง ยอง ค่อยย่างเอา ค่อยย่างเอาพี่น้อง ไปถ่ายพวกเจ้าเบิ่ง ข่อยพอแล้ว ข่อยบ่ มื้อหน้าข่อยจั่งสิมาเก็บใหม่พี่น้อง โอ้ย ว่าสิพอพี่น้องเอ้ย ข่อยว่าสิพอพี่น้อง มึงติล่ะ ข่อยว่าสิพอ มาพ้อดอกใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข่อยว่าข่อยสิพอ ข่อยว่าข่อยสิพอพี่น้อง พี่น้องพอนำข่อยบ่ ข่อยว่าข่อยสิพอแล้ว มันก็เกินพี่น้อง ข่อยว่าข่อยสิพอ บ่ให้ข่อยพอ เด็ดเอาตั้งแต่ขามันดอกพี่น้อง บ่ฮากมันขึ้นมาดอก เด็ดเอา ดอกน้อยๆ นี่เนี่ยข้อยก็บ่เอาเด้พี่น้อง น้อยก็เอาอยู่ว่าแต่ขายาว พี่น้องเบิ่ง มันข่อยเว้า ข่อยว่าข่อยสิเซา ข่อยสิเซาพอเอา มันก็มาพ้อยุ่มใหญ่ซะ พ้อดอกมันใหญ่ พอตุ่มๆ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดอยากได้ คลิกมาหายายอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยายอ่อนบ่ขายดอก ยายอ่อนให้กินฟรี ทักมาโลด โอ้ย เกินบ้านเกินเมืองเขาพี่น้องเอ้ย แต่ขายาวๆ ขาเหลืองๆ หลายได้หลายดี โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 ข่อยเหลือใจนำเห็ด โอ้ย เหลือใจนำเห็ด โอ้ย มันก็หลายโพด ข้อยก็เหลือใจพี่น้อง หลายโพด ย่างไปหม่องใดมีแต่เห็ดเอาโลด ย่างไปหม่องใดก็มีแต่เห็ด โอ้ย ข่อยย้านเหยียบเบิ่ง ข่อยกางไว้พี่น้อง มีแต่เห็ด ดอกแข็งแข็ง พี่น้อง ขายาวๆ หาแต่ดอกใหญ่ๆ มัน ดอกมุกๆ ขายาวๆ ตีบเต็มแดนอยู่ บ่ให้ข่อยว่าสิเซา ข่อยก็เซาบ่ได้พุ้นนะ ขา ขาพี่น้อง ข่อยว่าสิเซาเก็บ เซาบ่ได้เลย เบิ่งยาวๆ ไปกับยายอ่อนเลยพี่น้อง มีแต่เห็ดทั้งนั้นล่ะพี่น้อง เป็นจอๆ กันอยู่นี่ มีแต่เห็ดทั้งนั้น ยองเอา ยองเอาพี่น้อง ยองเอา เต็มกำมือแล้วพี่น้องเอ้ย ยองเอา หลายหลาย จักคำสิเว้า เห็ดผึ้งพี่น้อง อยากจะได้เห็ดผึ้งพี่น้อง ดอกใหญ่ แต่เห็ดพี่น้อง เห็นแล้วก็เห็ด เห็ด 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 บ่อึด ข่อยย่างอ้อมเห็ดแหมพี่น้อง คร้านเก็บแหม คร้านเก็บแหมพี่น้อง หลายๆ มันบ่ได้ขายคือประเทศเพิ่นแหม เก็บไปพอกินซื่อๆ แหมพี่น้อง นี่คร้าน บ้านเพิ่นไปเก็บ เพิ่นเก็บได้คือได้ขาย บ้านโตขายบ่ได้ เก็บไปหลายเพิ่นก็จับ เอ้า ตัวนี้แหล้วพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่กดติดตามยายอ่อน แต่เห็ดแหละพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เต็มตีบเต็มแดนอยู่